สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีกรกฎทุกท่านคะมารับฟังกันเลยนะคะ ในช่วงที่ดาวพระเกตุย้าย ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้าง ทั้งเรื่องราวต่างๆ นานาที่ท่านอึดอัดลำบากใจในช่วงที่ผ่านมา ช่วงระยะเวลานี้จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่ ดาวพระเกตุย้ายในวันที่ 4 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2566 นะคะ เรียกได้ว่ายาวไปจนถึงช่วงสิ้นปีกันเลยทีเดียวค่ะ บวกลบแล้วก็เกือบๆจะ 2 เดือนนะคะ และการย้ายของดาวพระเกตุในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะย้าย มาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆของชาวราศีกรกฎค่ะ นั่นก็คือมาอยู่ในตำแหน่งลาภโชคลาภ โอ้โห ได้ฟังแล้วใจชื้นขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าชาวราศีกรกฎในช่วงที่ผ่านมา บอกเลยนะคะว่าโอ้ยท่านอึดอัดติดขัดหนักมาก ลำบากใจในหลายๆเรื่อง การงานก็ติดติดขัดขัดการเงินก็จะได้ก็ไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งได้มาก็ได้ไม่ตรงตามเป้าหมายที่ท่านนั้นได้วางแผนเอาไว้ แต่ว่าในช่วงนี้การงานของท่านนั้นไม่ถึงขั้นติดติดขัดขัดนะคะ รับรองไว้ได้ว่าการงานราบรื่น การเงินก็คล่องตัวมากขึ้น การเงินในช่วงระยะเวลานี้ดีขึ้นนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา รายจ่ายของท่านนั้นมากกว่ารายรับ บางช่วงเงินเข้ามาดี แทนที่จะเหลือเก็บออมแต่กลับมีเหตุให้ท่านใช้จ่ายเฉยเลยนะคะ แต่ว่าพอหลังจากวันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ เป็นช่วงที่จะมีเรื่องราวที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น และเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ช่วงนี้ท่านสติปัญญาเปิด มีสติมากขึ้นนิ่งมากขึ้นไม่วู่วามไม่ใจร้อน บางท่านจะนำเอาหลักธรรมะมาปรับใช้กับชีวิตของท่าน ส่งผลให้ช่วงนี้ท่านเข้าใจปัญหา และสามารถแก้ไขกับปัญหาได้ไวขึ้น ไม่ตีโพยตีพายไม่ใจร้อนวู่วามเหมือนช่วงที่ผ่านมา ใจร้อนมีบ้าง แต่ท่านจะควบคุมอารมณ์ได้ดี ช่วงนี้ท่านจะมีความสุขมากขึ้น ทั้งๆที่ปัญหาก็มีมาเป็นระยะระยะ แต่ท่านกลับไม่ถึงขั้นนั่งเบื่อนั่งเซ็งนั่งเครียด ตรงกันข้ามช่วงนี้ท่านจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างได้ดีมาก ในช่วงนี้นะคะ เมื่อใดก็ตามที่คนรอบข้างมีปัญหา เขามักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆ ไม่ว่าจะมีปัญหาด้านการงานหรือว่าการเงินหรือ อยากจะระบายอยากจะขอคำปรึกษา เขามักจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน และที่สำคัญบางท่านนะคะ ท่านจะไม่มองผ่านไม่นิ่งดูดายด้วย ท่านจะคอยช่วยเหลือคอยให้คำปรึกษาคนรอบข้างในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่ท่าน คนมักจะนึกถึงหากเขามีปัญหาเกิดขึ้น ในช่วงนี้นั่นเองค่ะท่านใดที่ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นใจฟูได้ทำในสิ่งที่ท่านชอบและ อยากทำเป็นช่วงที่ท่านเต็มใจที่จะทำเต็มใจที่จะช่วยแต่ว่าในขณะเดียวกันท่านก็มักจะตกเป็นเหยื่อของคนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบเช่นทานอาหารร่วมกันนะคะนัดกันไปทานอาหาร ท่านจะโดนประมาณว่าออกตังไปก่อนนะตังไม่พอหรือว่าอุ๊ยตังลืมเอาตังมา ลืมเอาเงินมาลืมกระเป๋าไว้ในรถแต่คำว่าเดี๋ยวคืน พอผ่านไปผ่านไปเงียบกริบไม่มีเสียงตอบรับฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้อย่าใจดีเกินไปค่ะให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือให้มากๆโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองช่วงนี้อย่าใจอ่อนขี้สงสารนะคะให้ท่านสงสารตัวเองก่อนนะคะช่วยเท่าที่ไหวไม่ไหวอย่าฝืนเด็ดขาดเพราะบางท่าน นะคะบางคนท่านยิ่งช่วยแทนที่เขาจะเกรงใจ ช่วยไปแล้วกลับกลายเป็นว่าได้ใจขอความช่วยเหลือไม่ขาดฉะนั้นขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบนะคะจะช่วยเหลือใครในช่วงนี้ที่สำคัญช่วงนี้ท่านมักจะเจอกับคนที่ พูดแล้วไม่ทำตามคำพูดรับปากดิบดีแต่พอถึงเวลากลับไม่ทำตามที่รับปากบางครั้งก็หาว่าไม่ได้พูดเฉยเลยฉะนั้นช่วงนี้ระวังโดนเทโดนเลื่อนนัดผิดนัดขอให้ท่านรัดกุมรอบคอบต้องมีหนังสือสัญญาเพื่อป้องกันคนผิดคำพูดอย่าเชื่อใจใครมากจนเกินไปโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองหากท่านทำมาค้าขายจะให้เครดิตลูกค้าในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านก็ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปค่ะหรือหากท่านจะรับออเดอร์จากลูกค้าท่านก็ต้องเก็บค่ามัดจำทุกครั้งด้วยทำหนังสือสัญญาให้ชัดเจนด้วยอย่าพูดปากเปล่าเด็ดขาดห้ามใช้คำว่าใจวัดใจไม่เอาค่ะไม่เช่นนั้นท่านจะเสียใจในภายหลังบางท่านเสียหายไม่ใช่น้อยๆช่วงนี้การเงินของท่านดีขึ้นคนภายนอกมักจะมองว่าท่านอู้ฟู่หรูหรา มีเงินใช้ไม่ขาดรวยแล้วมีคนจ้องที่จะหาผลประโยชน์จากตัวท่าน ฉะนั้นอย่าทำตัวรวยค่ะไปไหนมาไหนหรือแม้แต่จะซื้ออะไรใหม่ก็ตามอย่าโพสต์ลงโซเชียลออนไลน์นะคะทำตัวจนเข้าไว้แล้วท่านจะปลอดภัยจากคนที่คิดจะเอารัดเอาเปรียบหรือว่าจ้องที่จะหลอกลวงหากท่านจำเป็นจะต้องให้ใครกู้ยืมเงินจริงๆในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือต้องทำหนังสือสัญญาเพื่อป้องกันการถูกหลอกถูกโกง จะนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอดก็ต้องศึกษาให้ดีๆนะคะอย่าหลงเชื่อหากมีใครมาชักชวนท่านไปลงทุนรูปแบบแปลกๆลงทุนนิดเดียวนอนรอผลกำไรมหาศาลอยู่ที่บ้าน ห้ามลงทุนเด็ดขาดนะคะแม้แต่หากมีใครโทรมาบอกว่าท่านนั้นเกี่ยวข้องตรงนั้นเกี่ยวข้องตรงนี้ต้องโอนเงินให้หมดนะจะต้องอย่างนี้อย่าเชื่อเราไม่ได้ทำไม่ต้องเชื่อไม่ต้องฟังไม่ต้องพูดกับเขา วางสายไปเลยเดี๋ยวเขาถ้าท่านไม่วางสายท่านมีโอกาสถูกหลอกลวงนะคะเขาจะมีวิธีเกลี้ยกล่อมท่านวางสายไม่ต้องสนใจไม่ต้องพูด ช่วงนี้ท่านมีดวงเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียค่ะ ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆนะคะ ข้อดีการเงินของท่านดีขึ้น มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ บางท่านได้เงินพิเศษจากงานประจำโดยที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ เงินบางอย่างไม่ได้คาดหวัง แต่กลับได้มา แต่ก็จะมีเหมือนกันนะคะ หากท่านนั้นคาดหวังเงินจากบางอย่าง ท่านอาจจะได้ไม่ตรงตามที่ท่านคาดหวังเอาไว้ค่ะ หากท่านกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตาม ท่านอาจจะไม่ได้ตามที่ท่านนั้นตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ฟังมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็อย่าได้วิตกกังวลใจ แต่จงเตรียมตัวตั้งรับให้ดีๆ เพราะว่าโดยภาพรวมช่วงนี้นั้น ดวงชะตาของท่านดีขึ้นนะคะ ทั้งการงานและการเงินค่ะ เป็นช่วงที่ท่านเหนื่อยกับการทำงาน เพราะว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น บางท่านจะต้องรับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน บางท่านก็จะมีจังหวะได้เริ่มทำในสิ่งที่ท่านอยากทำนะคะ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม การงานโดดเด่นผลงานดียิ่งเหนื่อยยิ่งได้ ได้ชื่อเสียงได้ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ได้เครดิตคนจะเกรงใจท่านมากขึ้น การเงินจะดีขึ้นชัดเจนหากที่ผ่านมาท่านหมุนเงินหนักมาก ช่วงนี้ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น รายจ่ายเข้ามาเยอะก็จริง แต่ว่าท่านจะจัดการได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมา หากที่ผ่านมาท่านตั้งใจที่จะซื้อสิ่งของที่มีราคาแพงๆสำหรับท่าน ท่านจะได้ซื้อนะคะ จะได้เดินทางไปในที่ที่ท่านนั้นได้วางแผนเอาไว้ว่าจะไป มีโอกาสได้ทำบุญสร้างกุศลบ่อยขึ้น จะได้เข้าร่วมพิธีกรรมอันเป็นสิริมงคล แก่ชีวิตหรือว่าดวงชะตา ช่วงนี้มีเรื่องอยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ อย่าเชื่อใจใครมาก อย่าให้ใจใครมากจนเกินไป ท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคน อย่าไปเผลอเล่าหรือว่าระบายอะไรให้ใครฟัง ระวังโดนแทงข้างหลัง จะมีคนนินทาลับหลังหาทางริเครดิต ทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำ ท่านไม่ได้พูด เขาจะหาว่าท่านพูด ฉะนั้นอย่าไว้ใจใครมาก ให้ท่านมีสติในการคบคนนะคะ แล้วท่านจะรอดพ้นจากการโดนนินทา หรือว่ากลั่นแกล้ง โดนเอารัดเอาเปรียบค่ะ ช่วงนี้ขอให้ท่านลุยให้เต็มที่ เพราะท่านยิ่งทำยิ่งได้ เป็นช่วงที่เหนื่อยแต่คุ้มค่าเหนื่อยมากๆ หากมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาก็อย่าได้ปฏิเสธนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะช่วงนี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานหาเงินเพิ่ม บางท่านได้ทรัพย์สินที่มีค่า มีราคาเพิ่มขึ้นนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่าน เฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปัง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ